โอ้ บาน โน่นตรงนู้นสวยโน่นตรงนู้นก็มีงานใหญ่
เที่ยงคืนวันเที่ยงคืนสุดยอด
เออเที่ยงคืนพอดี
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันปีใหม่ 2565 ด้วย มันเบาลงเหรอ
นี่ก็เริ่มหมดแล้วมันเริ่มเที่ยงหมดเที่ยงคืนแล้ว เขาจุดเที่ยงคืนเริ่มหมดแล้ว
เหม็นว่ะ ไม่หยุดอีกเหรอ
อ่า
รอมาประมาณ5 ชั่วโมงเนี่ย
โอ้ตรงนู้นอีกน้อง ฮะ ผมว่าซื้อใหม่แล้ว เมื่อกี้ตังค์หมด
สุดยอดไปเลย ยอดไปเลยอ้าวเบาลงอีกแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวเอาใหม่อ้าวอันนั้นตกแล้วนู่น
เฮ้ยโฟมตก
เออ นั่นแหละโซเลอะไปไม่ไกลอันนี้ ลงไม่ดี
โอ้ ปล่อย โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดยอดอ้าวพร้อมลุกนั่นเหรอ โดนฟองไปเหรอ
ไม่โดนอ่ะ อันโคมเมื่อกี้โดนพลุเล็กยิง โอ้ น่าโดนยิงตก ตรงนู้นมีอันใหญ่อ่ะ คนละปุ้งคนละโป้งคนละปัง
ทำไมเราไม่มีบ้างอ่ะ
ดูเขาพอ
ทำไม ตรงนี้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยมี